ร้อยห้าสิบจ้ะ
หอยเดื่อครับพี่น้องหอยเดื่อ
บ่เลือกก็ร้อยสี่สิบตัดโดด
นี่นี่นี่คือเทียนม่วง
โลละร้อยห้าสิบพี่น้อง สนใจมาเลือกซื้อหรือหากันได้ครับ
ปะเข้าไปใส่สไลเดอร์ปะ มันก็แบบ
สามโมงบ่ได้
บ่ายสอง
ปะเข้า ปะเดียวไอ้ข้า ไปเบิ่งกระป๋อง ไปเบิ่งตุ๊กแกเร็วปะ มึงออกมึงออกไปนะคะ ที่นี่มันแคบ
หอยเดื่อพี่น้องหอยเดื่อ มาเลือกมาซื้อหากันได้ครับ โลละร้อยห้าสิบพี่น้อง
บินเขาบิน
กระสาใหญ่ๆ
หอยเดื่อพี่น้องหอยเดื่อ